ละลุนละลุนทุกคนอืมเอาไซล์เอาหม้อมาค้างแล้วค้างหม้อแล้วอ่าขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปัน ฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาสบายดีสบายดี f อซีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในยามเช้า อยู่ที่หมู่บ้านเผาต้งเลื้องคือเก่าเนอะทุกคนเนาะวันนี้สนุกก็จะพาทุกคนมาบึงพาบรรยากาศในยามเช้าเนาะเอ้าีเท้าแยดไปสิโอ้โห <c ười> คพณุลูกมานเราไปห้องน้ำเนาะมือนี้สาวรีพิ่นลูกนึงเขาลูกนึงเขาแต่เช้าเลยมันนี้นะ <c oughs> สวัสดีเสาลี <c oughs> ลุงจันยังบุลุกเถอะไม่เท่ากันไปห้องน้ำมาสลีนึงเขา้าอ้าวบอดี้อันมาเข้าสนุกอุ่นเอา ุเขาเย็นยังไ่เดนเาะอเขาเย็นยังไอมือได้เขายังไ่จ่ะเอา ดูนั่งเข้าเช้าจักโมง้ะ <c oughs> องตอนนี้หกโมงหกโมงครึ่งลูกต้มเช้าลูกต้มต้มดึกๆคุณเนี่ย ทางเขาไ้เราไปขึ้นไปเกืบใกล้เนาอไปบอกไรลีคนงามลุกนึ่งเข้า ใกล้หน okay, ่อยเอ้ากระตุกต้นนู้นมาได้ล้างไว้หน่อยีนเนาะกระตุกนะกระตุกนั่นบ่ไดรล้างล้างกระตุกไปให้นำไม่ไม่ท่าแพ้เราอันมาเข้าเมื่อคืนนี้นะเยอบ่ได้แปะบอืมเอาอันงวมหันงวมไว้เปนไง Ừ, Nào có ngon đấy Đang phay ra đây đấy Phay mọt Phay mọt bạn đấy ืันนี้ลูกนึงเขาแก่เฝ้าเฝ้าไปสซบัตตี้เลยว <c oughs> ันนี้นสิมาเฝ้าไปสบัตตีไปเบื้องมีทัเพดกันเนะาะไปตาทุกคนไปเบิ้งมีทัเพดกันเนาะโอเท่าจันยังโบลุกเที่เ <c oughs> มื่อนี้ล่ะ้าม,มา กางมุ้งื้นนี้หะมากางมุ้งนอนนีกา <c oughs> ื่อเดียวตลมืบอบวกลางเอออีเอ็อเนไปเตาไฟมาดังนั่นเนาะ <c oughs> เออเดียวกาแคับไฟกาง่ยนเอมีกฟ่นี้ดังไฟเมื่อคืนนี้ลืมเบ่งเรามาเข้าบ่ บ่ม,มาเรื่อกรีติมนอันแล้วมีเขาเย็นเหรอขึ้น,น,นแล้วดไฟ mẹ tệ mối kể luôn mì kể luôn mì luôn lúc luôn mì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  luôn cung đào phầy, <laughs> ừ, Hai bưng ít thịt bò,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  lục lẹ, lục lẹ ลุกแล้วลุกแล้วดับไฟลุกแล้วตัวแมวก็ได้ม่ท้าแพดเพิ่นหกัหกหักแมวมูด้ก็เห็นนอนโกมอยู่ผมก็ห้ามตัดทนะั้งบอห้าตัด

ค e ือว่าจะได้สมดลงเอาดัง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 ให้ได้เด้อยัางวะลูกฮึยะเอ๊บุตมีเอ้ยเอาให้ตุ่มไว้นี่มันยังห่าวอยู่นะเฮ้ตื่นเตลึกเด้อไอ้บุตมีตื่นเตลึกเด้อ บมไดแชมตี้บมไดแชมตี้คือ่บหมอดแํมนี่เท้าเห็ดก่อนเมื่อวานนี้ก็นึงน่งเขานึ่งเขาเอาไป่เดียวเห้อ มืัอน,นี้ถ้าเบิ่งเราจะอุ่นเขาบ่าอือัยหลีเกื้อใกล้อืมกินไว้เนี่ยได้แล้ว mình xong tô ăn khu denali à sao hóa thế ào sao lì cây mày thắp hết đằng phải bộ đáy thưa nhưng một vô đằng hai sẽ vào nhận ôm um khuôn nói nữa ôm được ôm บุญมีเอ้ยบุญมีบุญมีลูกบุญมีบุญมีบุญเลี้ยวเลยไปไปเบิ่งเอลี่เกือกไก่เนาะเบิ่งเอ้ยลีเกือกไก่กันเนาะไอ้บุญมีเบิ่งกอไก่กอกอไก่ ai con phải bưng ơi li kia cô cái ơi li kia cô cái ơi li kia cô นี่ลี่เกือ,อยูอันล็อกฮีเลยลี่ดิเอินไกลเอามากินยูฮีเลยออเอาซะอ้างฮะ hốc bà bên đây Hốc bà ở đây, nó mà chín Cây khay bò Sao cũng đồ khay nữa Bà đâu khay à, Sao khay nữa Cái sắp bớt tay hả bố cây hả nè nhà bố ốc mà cúc cú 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 à cú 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 ừ à. cú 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 ừ ừ cúc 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 chẳng nói cúc yếu mà cúc bọn cúc mặc kim nè mặc kim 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 mặc Nón, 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 nón hey hey, ê Tô cà Đi, ốc ma đây, Đi, ốc đi ma lại đây ตัวไดไปเห็นอยู่อ่างก่อนตัวนั้นไปเห็นแด้อฮะอันนี้ยังบไปเห็นของกินเนี่ย chứ nè, bố đi ăn thế, hên mà ăn nấm, nè, ăn nấm, đi là đê gì, đi bưng mì táo hép to nóc, đi hái mì táo hép to, mình cầm bằng đằng phai lý, phao ăn tụi hả ơi đi hát từ hát đây dạ hốt cánh dạ ôm cánh mấy mấy bèn ha con, ha ai bên mì con nữa Hãy đi đi ได้อยู่บ่ดังไฟนั่นน่ะฮะคือบ่ลุกปานนี้ดังไฟคือบ่ลุกเอาเคียงค้างแล้วก็อุ่นเาเด้ออุ่นเานึงเาบ่ นึ่งเขาเลยอุ่นเขามันแข้งเอาเอันเอาอันนั้นคางแล้วก็เอาน้ำสมอน,นึงมาคางนึ่งเขานึง่งเลยบึ่งว่าเธออีนึงบ่อ่ะนึงเลยนึงเขา อยู่บดีนะเป็นนีนะนึ่งเขาหน่ะทุกคนทำเมืองินอีกจะได้เอา้าไปล้างมือคือเต้าไปเอนาน้ำมาใส่ม้อเนึ้อนึ้อเขาหน่ะ Rồi à, ừ, ná, lăng ná Bố tắc ở dưới ung lời Nè, bớt nằm hèn <laughs> Bố tắc ở dưới ung Bớt nằm hèn nằm cơ hứt tội em นั่งนั่งเขาบ่เราลุ้นนำกันทุกคนไหนนั่งเขาบ่นั่งเลยออื อลุ่นนอลุ่นทุกคนอืมเอา,สาเสร็จแล้วเอาหมอ้อเอาหม้ออันนี้นะเอาหม้อก่อนเอาหมอ้อมาค้างแล้วค้างหม้อแล้วเฮ่เม่ แม่ท้าเพทย์วูว yeah. ูวูแม่ท้าเพทย์เฮ้ยเอาน้ำซะนี่ก่อนเอาน้ำหดหดก่อนไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปเอาน้ำล้างเด้อเพิ่นอุ่นเขาทุกคนคือว่าน้องเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นแท้ส่วนเพื่อนหนึ่งสองเพื่อก็ลืม ค่อยๆเออล้างนั่งฮะล้างห้างนั่งฮะว่านน่ะอุ่นเขาต้องได้เห็นห้างหัวเปียกเนาะเพื่อว่าบ่อกมันติดอ่าได้แล้วเก่งเก่งๆอ่าเอาเขาซส่บ้านะ เขาเพิ่งยังไล่เด้จำพ่อเราประมาณนเนี่ยเนาะคือว่าเนาะนึ่งกินหูเดียวเด้เดอ้านีา่เก่งละเด้นึ่งขา้าวนึ่งน้ำกินหูเดียวกับเป็นละเด้ จิได้ฮะถั่วใอ้อ้วงมาแบบเ่อเหีดเป็นระเบียบกนทุกคนเวลาสนุกคั่วกินแตงกินมาฮะก็จะเอามาแบงฮะเนาะแบงฮะเอาถ้วยห้ผัดถ้วมันไปใส่เลยเวลากินแล้วแล้วก็จะเก็บมาล้างเองเหียนทั้งหัดทั้เนาะเอาเก็บมาล้างเมียนไ้เมียนไทยเมียนลาว

ลงแซมก็ไปใส่เบ็ดกบในส่องโตอวุสิปลาเข้ามุนหมดอกอันสซกอยู่ขนากลางนาค่ะจ้อืมเก่งแล้วเม่ทับเฮดก็ได้ ก็นึ่งเขาอุ่นเขากินเองก็เป็นแล้วเนะาะนี่ซาลีก็งมอยู่ทางนั้นซาลีก็ได้เมทัฟเพชรก็น,นึ่งอยู่นี่เนาะ <c oughs> เก่งแล้วเอาโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวซาลูก,ก็จะพาลูกบุ้นมีไปเงินก่อนเดี๋ยวซาวนุก,ก็จะขออนุญาตจบคีบกันเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ เล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกข,ขอเก้าวคำว่าสบายดี